สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาแล้วครับ พ่อต้องสู้และกลับมาหาหนู ภรรยาเอสกันตพงศ์เผยคลิปเขียนซึ้งความรักของพ่อลูก เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ยังคงอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องสำหรับคิตตี้ คริสติน่า วิงเคลอร์ ภรรยาของเอสกันตพงศ์ ซึ่งก่อนหน้านี้ภรรยาก็เพิ่งจะโพสต์ภาพกุมมือสามี บอกให้ต่อสู้ไปด้วยกัน หลังจากที่เอสกันตพงศ์วูบล้มกลางงานอีเวนต์ ซึ่งล่าสุดคิตตี้ภรรยาของเอสกันตพงศ์ก็ได้ออกมาโพสต์ถึงสามีอีกครั้ง โดยได้โพสต์คลิปที่สามีและลูกสาวตัวน้อย น้องวาเลนติน่ากำลังก้มกราบพระ พร้อมเขียนแคปชั่นซึ้งๆ ถึงเรื่องราวความรักระหว่างพ่อลูกไว้ว่า ไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งไปกว่าความรักระหว่างพ่อกับลูกสาว นี่เป็นเรื่องจริงสำหรับคุณที่รัก และวาเลนติน่า เธอชื่นชมคุณมากๆ และคุณเป็นแฟนตัวยงของเธอเสมอ เธอต้องการคุณอยู่เคียงข้าง เป็นพ่อและสามีที่น่ารักของครอบครัวเราต่อไป คุณต้องสู้ต่อไปและกลับมาหาเรา เรารักคุณมาก ท่ามกลางความห่วงใยของคนในครอบครัวและแฟนคลับจำนวนมาก หลังพระเอกแห่งวิกช่องเจ็ดสี เอสกันตพงศ์บำรุงรัก ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน หลังเกิดวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ของช่อง ซึ่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้ทางเอสกันตพงศ์ยังคงอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ซึ่งอัปเดตก่อนหน้านี้คือตอบสนองต่อการรักษาเป็นอย่างดี เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ